สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับครูเปรี้ยวอีกแล้วค่ะครูเปรี้ยวจะพานักเรียนนะคะไปเรียนกันในหนังสือเรียนเล่มภาษาพาทีของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถ้าหากนักเรียนพร้อมแล้วนะคะเปิดไปที่หน้า 212 ค่ะในหน้าที่ 212 นะคะจะมีเรื่องเมตตาธรรมนำสุขอยู่ค่ะซึ่งเรื่องเมตตาธรรมนำสุขนะคะเป็นบทอ่านเสริมก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะเราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของคำศัพท์นะคะที่ควรรู้ก่อนเรียนกันนะคะสำหรับคำศัพท์ที่ควรรู้ก่อนเรียนนะคะในคำที่หนึ่งคือคำว่าราชสมบัติราชสมบัติหมายถึงสมบัติของพระราชาค่ะคำที่สองคำว่าพระดาบสพระดาบสหมายถึงผู้บำเพ็ญตบะหรือการเผากิเลสหรืออีกอย่างที่เราเรียกว่าฤาษีนั่นเองค่ะ3นะคะก้อนแก้วมณีก้อนแก้วมณีนะคะหมายถึงแก้วหินมีค่าสีแดงหรือว่าเป็นก้อนหินสีแดงนั่นเองค่ะคำสุดท้ายนะคะคำว่าอิ่มทิพย์อิ่มทิพย์หมายถึงไม่ต้องกินอะไรแต่ก็เหมือนได้กินอยู่ตลอดเวลายกตัวอย่างนะคะก็คือเช่นเราไม่จำเป็นที่จะต้องกินอะไรแต่ว่าเราก็เหมือนกับการที่เราอิ่มอยู่ตลอดเวลาโดยที่เราไม่ต้องรับประทานอะไรเลยอะค่ะก็คำนี้นะคะก็คืออิ่มทิพย์นั่นเองเมตตาธรรมนำสุขนะคะจะเป็นบทอ่านเสริมเป็นเรื่องนะคะเกี่ยวกับพญาครุฑพญานาคนะคะที่มีความเกี่ยวข้องกันยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มการอ่านพร้อมกันเลยนะคะนักเรียนเมตตาธรรมนำสุขมีเรื่องเล่าว่าอดีตกาลนานมาแล้วพญาครุฑเจ้าแห่งปักษาเป็นศัตรูคู่แค้นกับพญานาคราชแห่งนครบาดาลพบกันเมื่อใดครุฑจะจับนาคกินเป็นอาหารอันโอชะทุกทีครั้งหนึ่งในกรุงพาราณสีมีงานเฉลิมฉลองการขึ้นครองราชสมบัติของพระเจ้าพรหมทัตเหล่าเทวาพญานาคและพญาครุฑได้แปลงร่างเป็นมนุษย์มาร่วมชมมหรสพเช่นเดียวกับประชาชนทั้งหลาย ขณะชมมหรสพอยู่นั้น เกิดการเบียดเสียด กระทบไหล่กันไปมา พญาครุฑกับพญานาคจึงเข้ามาอยู่ใกล้กัน พญาครุฑสังเกตกริยาท่าทางก็รู้ว่าเป็นพญานาค เช่นเดียวกับพญานาคก็รู้ตัวว่าภัยอันตรายจะเกิดขึ้น จึงหนีออกจากนครไปทางท่าน้ำ ซึ่งขณะนั้นพระดาบสโพธิสัตว์ได้ลงสรงน้ำและวางผ้าเปลือกไม้ไว้บนฝั่ง พญานาคจึงแปลงกายเป็นก้อนแก้วมณีเข้าไปซ่อนอยู่ใต้ผ้าเปลือกไม้นั้น พญาครุฑซึ่งติดตามมาหวังจะจับพญานาคเป็นอาหารให้ได้ เมื่อเห็นดังนั้นจึงไม่กล้าเข้าไปแตะต้องผ้าเปลือกไม้ ด้วยความเคารพในพระดาบสโพธิสัตว์ จึงได้กล่าวว่า ท่านที่เคารพ ข้าพเจ้ารู้สึกหิวยิ่งนัก ขอจงเอาผ้าเปลือกไม้ของท่านออกไปเถิด ข้าพเจ้าจะกินนาคที่ซ่อนอยู่ในนั้น พญาครุฑกล่าวอย่างนอบน้อม เมื่อเห็นพระดาบสโพธิสัตว์ขึ้นมาบนฝั่งน้ำแล้ว พระดาบสโพธิสัตว์มีความเมตตาแก่สัตว์ทั้งสอง ฝ่ายหนึ่งหิวโหย อีกฝ่ายหนึ่งกลัวภยันอันตราย จึงกล่าวแก่พญาครุฑว่า ท่านมีคุณธรรมสูง ไม่ล่วงเกินต่อผู้ทรงศีล ถึงหิวโหยก็ไม่ละเมิดแม้กระทั่งผ้าที่ใช้นุ่งห่ม เราขอให้ท่านจงมีความสุขความเจริญ และด้วยอำนาจแห่งคุณความดีของท่าน จงดลบันดาลให้ท่านอิ่มทิพย์ ไม่หิว ไม่กระหายตลอดไปด้วยเถิด พระดาบสโพธิสัตว์นำสัตว์ทั้งสองไปที่อาสม แล้วสั่งสอนให้เจริญสมาธิเมตตาภาวนา ทั้งครุฑและนาคต่างก็สามัคคีปรองดองอยู่ร่วมกันอย่างผาสุก ก็จบไปแล้วนะคะ กับเรื่องเมตตาธรรมนำสุข ในข้อคิดที่เราได้จากเรื่องนะคะ ก็คือการไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน จะทำให้เราอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข และยังก่อให้เกิดความสามัคคีอีกด้วยนะคะนักเรียน เราก็จบกันไปแล้วในเรื่องและก็ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนะคะ นักเรียนคิดว่ามีข้อคิดที่ได้จากเรื่องนอกเหนือจากตรงนี้ที่ครูกล่าวมาให้กับนักเรียนไหมคะ ถ้าหากมี ลองตอบได้ไหมเอ่ยว่า ข้อคิดคืออะไร เก่งมากค่ะ มีหลายอย่างเลยใช่ไหมคะ ข้อคิดที่ได้จากเรื่อง ต่อมานะคะ จะเป็นคำถามท้ายเรื่องค่ะ อันนี้ถ้าหากนักเรียนตอบได้ ตอบหลังจากที่ครูอ่านคำถามไปแล้วได้เลยนะคะ ข้อที่1ถามว่า ในเรื่องใครเป็นศัตรูกัน ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบก็คือ ข้อขอไข่ ครุฑและนาคค่ะ ข้อที่2ถามว่า จัดงานเฉลิมฉลองราชสมบัติของใคร ในเนื้อเรื่องนะคะ จะมีการจัดงานเฉลิมฉลองราชสมบัตินะคะ แล้วก็ทำให้ครุฑกับนาคนะคะ ได้มาเจอกันในงาน ถามว่าเป็นการจัดฉลองราชสมบัติของใคร กอไก่ พระดาบส ขอไข่ นาค คอควาย ครุฑ งองู พระเจ้าพรหมทัต คำตอบก็คือ ข้ององูค่ะ พระเจ้าพรหมทัตนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเป็นข้อที่3ถามว่าจัดงานเฉลิมฉลองราชสมบัติที่ใด ได้มีการจัดงานเฉลิมฉลองราชสมบัติที่ใดค่ะกอไก่ที่กรุงลงกา ขอไข่กรุงศรีอยุธยา คอควาย กรุงพาราณสี งองู กรุงไกรลาศ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อคอควายค่ะ กรุงพาราณสีนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นข้อที่4ถามว่าพญานาคหนีพญาครุฑโดยการแปลงกายเป็นสิ่งใดค่ะ กอไก่ แปลงเป็นก้อนแก้วมณี ขอไข่ แปลงเป็นผ้าเปลือกไม้ คอควาย แปลงเป็นมนุษย์ งองู แปลงเป็นแม่น้ำ คำตอบที่ถูกต้อง ตอบว่า ก้อนแก้วมณี กอไก่นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะนักเรียนเป็นข้อที่5ข้อที่5ถามว่า เพราะเหตุใดพญาครุฑอยากกินพญานาค อุ้ย เพราะเหตุใดคะ กอไก่ หิวโหย ขอไข่ เพราะเครียดแค้น คอควาย เพราะอยากเป็นอมตะ งองู อยากอิ่มทิพย์ คำตอบก็คือ เพราะหิวโหยนั่นเองค่ะ ก็คือกอไก่นะคะ ข้อต่อมานะคะ เป็นข้อที่ 6 ถามว่าพระดาบสให้สิ่งใดกับพญาครุฑจึงทำให้พระยาครุฑไม่คิดจะกินพญานาคอีกนะคะกอไก่ผลไม้ ขอไข่อาหาร คอควายสมบัติ และงองูอิ่มทิพย์ คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือ อิ่มทิพย์นั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ถามว่าพระดาบสสอนให้พญานาคและพญาครุฑรู้จักสิ่งใด กอไก่ให้รู้จักสามัคคีและปองดองกัน ขอไข่ให้อ่อนน้อมถ่อมตน คอควายต้องซื่อสัตย์สุจริต หรืององู ไม่ลักขโมยของ คำตอบนะคะ ก็คือสอนให้สามัคคีปรองดองกัน แต่ทุกข้อก็คือข้อดีนักเรียนควรที่จะทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสามัคคีปองดอง อ่อมน้อมถ่อมตน ซื่อสัตย์สุจริต และไม่ขโมยของนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ จะเป็นแบบฝึกหัดท้ายบทเรียน อันนี้นะคะ เป็นการบ้านค่ะ คุณครูขอให้นักเรียนทำลงใส่สมุด และส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ ข้อที่1ถามว่า จงบอกข้อคิดที่ได้จากเรื่องเมตตาธรรมนำสุข นักเรียนคิดว่าข้อคิดที่ได้จากเรื่องมีอะไรบ้าง สามารถเขียนมาให้ครูได้เลยนะคะ โดยการลอกโจทย์และตอบคำตอบนะคะ ข้อที่2ถามว่า นักเรียนจะนำข้อคิดที่ได้จากเรื่องไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเราได้อย่างไร นักเรียนจะนำข้อคิดที่ได้จากเรื่องไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ข้อที่3ถามว่าสำนวนที่ว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร สอดคล้องกับเรื่องเมตตาธรรมนำสุขหรือไม่อย่างไร ตอบมาได้เลยนะคะ ข้อที่4ถามว่าสิ่งใดที่แสดงออกถึงความเมตตากรุณาบ้าง สิ่งใดที่แสดงออกถึงความเมตตากรุณาบ้าง ตอบมาอย่างน้อย3ข้อนะคะ นักเรียน ถ้าหากไม่เข้าใจอะไร ทักมาถามครูเปรี้ยวได้ตลอดเลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไปนะคะ ขอให้ทุกคนตั้งใจทำการบ้านของครูเปรี้ยวด้วยนะคะ บ๊ายบาย